โอ้ตกแหงอยู่ด้วยนะ บ่ทันดิ ไม่แห้งดิครับ ฝนหลงฤดูดิครับ
ไม่อีก
นับหนึ่งไหม
นับหนึ่งค่ะ
โอ้ลำบากเลยเนาะ โอ้ตกแหงอยู่ด้วยนะ บ่ทันดิ ไม่แห้งดิครับ เปียกหมดเลยดิครับ เออ เป็นไงนะครับลำบากบ่ฝนตกจังซี่อ่ะ
สามมือสี่มือคือได้ฝนกระตกอันพอพอยายแล้วมาทันน้อยนึงมันก็มาตกอีกเนี่ย
กำลังใกล้กู้แล้วดิ
กู้แล้วกู้ไปเอง
กำลังที่กู้ อ๋อฝนมา ฝนหลงฤดูดิครับ
โอ้ยจะว่ามันคิดว่าที่ตกนะฝนก็ได้
แล้วจังซี่ที่จังใดในที่นี่ฝนตกใส่จังซี่อ่ะ
ยายอีก
ตากไหมอีก
ไม่อีก
นับหนึ่งไหม
นับหนึ่งค่ะ
โอ้ลำบากเลยเนาะ
นี่ละเช้าไปเช้านะนะจะก็ได้
ตกชึกน้ำไหล แม่เอาอยู่บ่
พ่อพ่อเอาอยู่นะคะ
เอามามาทันดิครับ มาแห้งดิ นี่ไก่จากมือแล้วเนี่ย
แม่เพิ่งเกี่ยวเมื่อวาน
โอ้
เท่าใดดอกเจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นเกี่ยว
แต่แบบนี้ แต่ก็ ลำบากอยู่นะบางซี่อ่ะ
จ้าโอ้ยลำบากเลยไล่ไปซื้อผ้า
<laughs> ตก ตกโดนอีกต่างหาก
ตกโดนอีกต่างหากหนักอีกต่างหาก
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ